สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ออกมาเคลื่อนไหวแถลงการเกี่ยวกับการสู้รบในยูเครนว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้ว โดยผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่าแถลงการอย่างเป็นทางการของทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย บอกว่าหน่วยที่ปฏิบัติการภารกิจต่อสู้ในระหว่างการปฏิบัติการทางทหารพิเศษกำลังดำเนินการมาตรการเพื่อฟื้นฟูความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาทหารได้รับโอกาสให้พักผ่อนรับจดหมายและพัสดุจากทางบ้าน ซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันหลังจากที่รัสเซียได้ประกาศปฏิบัติการพิเศษโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องเพื่อขอประเมินการได้ดินแดนในยูเครนและอ้างสิทธิ์โดยชอบธรรมแต่การสั่งผ่อนปลนการรุกทางทหารในยูเครนนั้นเนี่ยครับถือเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากสำหรับนักยุทธศาสตร์และนักวิเคราะห์สงครามในสหรัฐอเมริกา รัสเซียอาจจะผ่อนปลนการรุกทางทหารในยูเครนตะวันออกชั่วคราวเนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียพยายามรวบรวมกองกำลังของตนอีกครั้งเพื่อโจมตีครั้งสำคัญและสิ่งที่หวังว่าจะสามารถพิสูจน์ชี้ขาดได้ก็คือว่าการโจมตีครั้งใหม่นั้นเนี่ยนะครับมันจะรุนแรงมากกว่าเดิมนี่เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์นั้นประเมินเอาไว้นอกจากนี้ทางด้านของสถาบันที่ประเมินยุทธศาสตร์สงครามของสหรัฐยังได้เปิดเผยอีกว่ารัสเซียนั้นอาจกำลังหยุดปฏิบัติการแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการยุติการเป็นปริปักษ์เป็นปรปักษ์อย่างแข็งขันในยูเครนต่อไปนะครับ กองกำลังของรัสเซียมีแนวโน้มที่จะจำกัดตัวเองให้อยู่ในปฏิบัติการเชิงรุกที่ค่อนข้างเล็กขณะที่พวกเขาพยายามกำหนดเงื่อนไขสำหรับการปฏิบัติการเชิงรุกที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นและสร้างพลังการต่อสู้ที่จำเป็นเพื่อพยายามทำภารกิจที่เรียกว่ามากขึ้นในอนาคต นักวิเคราะห์สงครามทั่วโลกต่างมองว่าการสั่งหยุดปฏิบัติการของรัสเซียนั้นยิ่งทำให้น่ากลัวเข้าไปอีกหากว่ากลับมาครั้งใหม่นั่นก็คือการถล่มยูเครนเนี่ยในครั้งใหญ่อย่างแน่นอนนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับอยู่ๆนั้นในส่วนของกองทัพรัสเซียก็มีการสั่งให้บรรดาพื้นที่ที่ทหารนั้นเนี่ยครับได้ทำการยึดครองสำเร็จได้มีการพักผ่อนนะครับโดยให้ทหารเหล่านั้นสามารถที่จะได้ ทำภารกิจส่วนตัวของตัวเองได้แต่นั่นแหละครับบรรดานักวิเคราะห์ทางทหารนั้นก็มองว่าการสั่งเพื่อยุติในพื้นที่ที่ตัวเองชนะแล้วหรือว่ายึดได้แล้วนั้นเป็นการทำให้ รวบรวมสรรพกำลังเนี่ยครับเข้าไปในส่วนที่ยังต้องใช้การรุกคืบอย่างต่อเนื่องทำให้การกลับมาครั้งใหม่นั้นอาจจะทำให้สถานการณ์การสู้รบในยูเครนนั้นรุนแรงมากกว่าเดิมซึ่งเรื่องนี้อาจจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นำมาฝากกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกแบบนี้ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ